อิหยังวะ
คืนนี้เราต้องพักที่นี่
อ๋อดีใจจังเลย
ว้ายว้าย อะไรอ่ะ รายการเราไม่มีอะไรเหมือนเดิมมีแต่ความแบบที่อะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
ก็ได้พูดแค่ว่าอิหยังวะแค่นั้นเอง
อย่างว่าเออใช่
ดีนะยังมีพี่ภูมิไม่งั้นถ้ากูยังจุดไฟไม่ติดเลยนะตอนแรกอะอยู่ดีก็ให้มันเป็นนักร้องแต่จ่ายคิวพิธีกรอย่างเดียวนะ
อิหยังวะพามาทำไมคะ
อิหยังวะ
กูมาทำไมคะเนี่ย
อิหยังวะ
โอ้โหกูเห็นแล้วเพลีย
แต่สิ่งที่ห้ามเอามาเลย ชุดอินเดียค่ะ โอ้อยู่ในทุ่งดอกไม้ มีความสุขร่าเริงสุดๆ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับพี่เอ็ม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไวท์นอตเขาใหญ่นะคะแล้วก็พักเมื่อคืนจนแบบเต็มที่แล้ววันนี้ก็จะออกไปทำภารกิจวันนี้ไปเก็บดอกไม้นะคะแล้วก็แล้วนั่งปั้นอะคริลิกอะไรน่ารักน่ารักนะคะที่เดา
วันนี้การแต่งตัวสไตล์เราเป็นยังไงครับ
วันนี้เป็นสไตล์แบบสไตล์วันสไตล์พุ่งค่ะมันคิดอะไรไม่ออกแล้วอ่ะไม่รู้อะไรเมื่อวานก็แต่งเวอร์เกินก็พากูไปลุยอะไรก็ไม่รู้อ่ะวันนี้เราก็น่าจะแบบ ไม่ร้อนใช่ไหมครับวันนี้
ร้อน
กันแดดยังไม่มีมาเลยนะใครมาก่อนถือว่าเด็ดนะกูบอกเลยนะถ้าไม่นั้นกูจะยืนให้ดำเลย ตอนนี้อยู่ไหนคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ Bonosa Exotic Zoo
คือเป็นสวนสัตว์เกี่ยวกับสัตว์ exotic เหรอ
จะเห็นนางเงือกอย่างนี้เหรอ
นางเงือกไม่ใช่ exotic นั่นก็คือผี
จริงเหรอ
อ๋อผู้หญิงนี่คือ exotic ไหม เออใช่นี่แปลกถือว่าแปลก
มาจากพี่เอ็มเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างคะ
เอ็มเลี้ยงลิงเลี้ยงนก
ฮะอ้าว
เลี้ยงหมา
เลี้ยงนกด้วยเหรอ
ใช่นกอยู่ที่ราชบุรีนก African grey ค่ะเป็นนกแก้วแบบที่พันธุ์ที่ฉลาดที่สุด
จริงเหรอมันพูดอะไรได้บ้าง
ตอนนี้พูดอะไรไม่ได้เลย
มันฉลาดแต่ไม่ใช้ความฉลาดไว้เป็นประโยชน์เลยเหรอ
อีนั้นหลอกกู เหมือนเป็นใบ้อ่ะ
เออคนอาจจะไม่รู้เรื่องลิงอ่ะพี่เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้ลิงมาแล้วไปเลี้ยงลิง
เออ เพราะว่าเป็นความชอบลิงอยู่แล้วแล้วเราเคยเลี้ยงนางอายมันเหมือนเป็นสัตว์สงวนเราก็เคยจดใบอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันตายแล้วมันเราก็เลยร้องห่มร้องไห้จนมาตัวนี้แหละมันลดราคาอะไรเงี้ยแฟนก็เลยซื้อให้ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าฉันเจอม้าตัวหนึ่ง มันถามว่าแถวเท่าไร ฉันเลยตอบว่าไม่เท่าไรตำรวจมาวิ่งหนีดีกว่า ยาสีฟันที่คุณใช้สูตรเกลือหรือเปล่าคะ
พี่คะ ม้าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียคะ
และวันนี้นะคะรายการของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้ ว้ายเหี้ย
อะไรอ่ะ
จระเข้ก็ตกใจกูเหมือนกัน อู้ทำไมปากเหลือขนาดเนี้ย ขอจับหน่อยดิ
น่าจะเป็นขี้นะครับที่เขากิน
จริงเหรอเขากินขี้เหรอ ขอจับหน่อยขอจิ้มทีนึง โอ้จับได้ด้วย <coughs> อย่ามั่นไม่ได้สวยค่ะ
อ้าวทำไมเขาหายไปไหนเนี่ย
เขาหายไปแล้วไงติช่าเขาหายไปแบบไม่บอกเขาหายไปแบบไม่บอก
ดูวิ
จับได้ไหม จับอุดๆได้ไหม เฮ้ยอันเนี้ยคือเป็นอีกหนึ่งสัตว์ที่หนูอยากเลี้ยงแต่ผัวหนูไม่ให้เลี้ยงเพราะมันจะใหญ่มาก
จริงเหรอ
แล้วเราไปที่สวนสัตว์เขาบอกว่าไงรู้ป่ะเลี้ยงไหมค้าขายอะไรอย่างเงี้ยเอ็งบอกแต่ถ้าเรายังกินกะเพราหมูอยู่อ่ะอีคนขายว่าไงป่ะเขาก็จะรักพี่เพราะเขาได้กินหมูในตัวพี่ <laughs> เฮียมากูบอกอีดอกไม่ได้ป่ะ เธอรู้ป่ะว่าฉันเป็นหมอดูฉันดูดวงได้
จริงเหรอเธอดูเธอดูยังไง
เห็นตัวนี้ไหม
เออเออ
อนาคตนะสเต๊ะสเต๊ะ <laughs> โอ้ ใหญ่ไปไหมคะแม่หรือว่าไงอุ้ยตัวใหญ่มาก เมื่อยหรืออะไรง่วง จำกูไว้นะอ่ะ เวลาเข้าคลินิกให้เข้าคลินิกที่มีอย. ถ้าซิลิโคนเหลวลักษณะหน้าจะเป็นอย่างเงี้ย แก่ตัวไปมันไม่ดีหรอก
กลัวว่ะไม่ไหวอ่ะ
เธอมันไม่เจ็บเลยจริงๆแบมือมันง่ายกว่าไส้เดือนมันไม่จิกเราเลยนะเธอเลย
กลัวปากมันนะ
ซ้อมซ้อมซ้อม
โอ๊ย แล้วฉันอยู่แบบ โอ้ อะไรอ่ะฉันนึกว่ามันกำลังตัวเท่านี้แล้วมาแล้วฉันแบบ
นี่เธอแบมือไว้เฉยแค่นั้น
โอ้ fuck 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 fuck
มันไม่เจ็บเลยเธอ
หนูกลัวปากนกอะทำไมหนูกลัวหลายอย่างเงี้ย
ไม่มีปากอันนี้ไม่มีปาก ง่ายนิดเดียว ใช่ไหม อ่ะอีตัวนั้นมองเฉย
ติช่ามีสีหน้าของความกลัว
จริงเหรอ
อีกูน่าขึ้นหน้าขนาดนั้นไม่เป็นไร เหมือนเราเป็นเจ้าหญิงอะดูมันอู้
เฮ้ยดูดิ แล้วแต่หนูโยนอาหารขึ้นฟ้าจะเป็นยังไงหลักลองไหม
เออพี่ก็ว่าล่วง
อ่ะถอยหลังครับหนึ่งสองสามถอยหลังครับ
อ๋อไม่ต้องให้เพียค่ะ
นะครับ
เฮ้ย
มันหายใจแรงอ่ะ
เออเอายัง
หนึ่งสองสามยืด ไม่โน้ตอยู่หันหลังให้ดิ
อ๋อ
นี่ อ้าวไปไหนอ่ะ
อุ้ยลิ้นอี
ไปไหนมา ลิ้นมันคงจะเพลินเด้อ
จะเอายีราฟก็จะเอาเดียวเหรอ
เอ้ยอยากถ่ายรูปบ้างขอจับหน่อยได้ไหม อุ้ยทำไมอ่ะไม่ได้หรอ ไม่พูดเล่า ขอจับหน่อยได้ไหมทีนึง เชิด
ลองลองจับดูได้
ขอจับม่านอยู่นะ อีตัวนี้ไม่ค่อยรักกูแล้วกูว่า
ดูลิ้นลิ้นเขาสู้กัน <laughs> ทุกคนดูลิ้นนะหนึ่งสองสามอันเลละลิ้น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 อันลิ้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 นอันลิ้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 น
ว้ายลิ้นอู้เสียวแฟบเลยเมื่อกี้กูอย่างนี้เลยอ่ะ ว้าย อ้าวเสียวท้อง
ลิ้นมันตลกเนาะ
อยู่คิดอะไรคิดเหมือนเอมอย่างเงี้ยเหรอ
Oh my god เย้
เขาดีใจอะไรกันกูเหมือนยังไม่ได้ กูเหมือนยังไม่รู้เลยว่าเล่นมาเล่นยังเมื่อกี้กูยืนอยู่อย่างเงี้ย
ทำอาหารอะไรอ่ะ
ส้มต
ตามส้มตำจากเนื้อยีราฟ
ได้หนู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 ตำส้มตำได้อร่อยด้วย
หนูก็ต้องเสิร์ฟได้ แค่แค่ชุดมัสคอต อินเดียกูยังใส่มาแล้ว
อิหยังวะกูมาทำไมคะเนี่ยอิหยังวะโอ้โหกูเห็นแล้วเพลีย
ำมันพีกว่าอินเดียมาก
ยังไง
จริงเหรอ
exotic สุด
ตัวเหี้ยอะไรอีกเนี่ย
ตัวแรด
แพ้เลยเหรอ
ตัวแรด
ชมพี่หรือพูดถึงชุด
ตัวตัวแรดคือชุด
ไรโน
Yeah you gonna be a rhino.
มันได้ตลอดเลยอ่ะ
เอาไปตากล้องเราก็ต้องถ่ายดิ นี่นะครับการนอนพักของพิธีกรของเรานะริมน้ำ
มีคนดูจริงๆเลย อี พี เนี้ยปิดไปทับไป ไปรอ อี พี หน้าเชื่อกูไป ปิด
วันนี้นะคะจะทำส้มตำบักหุ่งเป็นตำซั่วใส่ขนมจีนด้วย อย่างแรกนะนี่รู้มาใส่พริก สักสี่เม็ดแล้วก็ใช้เป็นอันนี้ เขาเรียกว่าหัวหอม โอเคโอเคไปไปไปอย่างแรกนะคะ เราก็ตำพริกกับกระเทียมก่อน ใส่กระเทียมให้แหลกหน่อย โอเคอะอย่างนี้นะคะนี่แม่ค้าตัวจริงทำอย่างนี้ อันนี้ก็คือส้มตำ กับอันนี้เตรียมไว้ เดี๋ยวลองชิมหน่อยนิดนึง
เออ
นี่
มีความผูกพันยังไงกับส้มตำบ้าง
กินตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ตอนอยู่บ้านยาย แต่ไม่เคยได้ทำเองอ่ะ เด็กเกินตอนนั้น
ชิบหายละพี่เอ็มซิปแตก
เหี้ยแล้วไง
ต้องอยู่ข้างในนี้ตลอดชีวิต
กลัวมันจะปิดไม่ได้เลยอ่ะ
มึงกลัวกูตายก่อนมึงกลัวกูตายก่อนตอนเนี้ย เอากูมาทำอะไรกันเนี่ย
พี่เอ็มเห็นทางป่าวะ
ตาเอ๋ ขอบคุณค่ะ รับอะไรเพิ่มไหมคะถ้ารับอะไรเพิ่มเชิญด้านหน้าเคาน์เตอร์หยิบเองเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มึงไม่เดินมาสั่งเองไว้อีก บนโต๊ะมึงกินไม่พอหรือไง
ทำไมเดินช้าอย่างนี้เนี่ยนะเด็กเสิร์ฟอะไรเนี่ย
นี่ค่ะ หมด
อะไรหมดคะ
หมดทุกอย่าง
สมูทตี้ได้ไหมคะ
หมดค่ะ
สตรอเบอรี่โซดาเหรอคะ
เหลือน้ำเปล่าอย่างเดียวค่ะ
เอาน้ำเปล่าเย็นแก้วหนึ่งค่ะ
<laughs> อันนี้ยังไม่กินค่ะ
ขอบคุณค่ะ วิ่งได้ดูได้ไหมคะ
วิ่งไม่ได้
ลองก้มไปกินหญ้าสิคะ
เอาเหี่ยวเลย ขอบคุณค่ะ อุ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ อ๋อมืออยู่นี่ ไม่น่าเลย ไม่น่ารับไม่น่ารับตั้งแต่แรกรายการเนี้ย
ว้าว นี่พี่หนูแนะนำ อันนี้หนูตำเอง
เพิ่งเหรอเธอตำเป็นเหรอ
นานแล้วตั้งแต่แปดขวบอะค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าตำอะไรก่อน
เราบอกหง ทำไมไม่ใส่น้ำปลาร้านิดนึงอะ
ดี
แต่อีกละ
อุ้ย เธออร่อยนะตามแบบรสชาติผู้ดีอ่ะ บีโด
พูดกันนะ
พี่ก็พูดไปงั้นแหละ
โอ๊ย
<laughs> ไม่อร่อยอร่อยอยู่วันนี้นะคะเขาเรียกว่าไงอ่ะได้ได้ได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนตอนเด็กๆเนาะ
ตอนเด็กๆหนูไม่ใช่อย่างนี้นะอยู่สวีเดน
เออใช่กูอยู่คนเดียว เราไม่คิดว่าเราจะได้แบบไปเที่ยวสวนสัตว์อีกถ้าไม่ได้ถ่ายรายการเราก็ไม่ได้มาหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆจริง
อีหยังวะที่เจอวันนี้นะคะก็คืออีหยังวะตั้งแต่ตื่นแต่วันนี้เสื้อผ้าเราก็พอไปได้กันอยู่เนาะ
ใช่ใช่
ก็ถือว่าดีอีหยังวะก็คือกูยังงงอีหยังวะกับยีราฟอยู่เลยเมื่อกี้ที่ตอนยื่นออกไปเมื่อกี้ของมึงคนเดียวกูยังไม่นี่เลย เขาชอบกินบ้านๆหรือเปล่ายีราฟเขาไม่กินแบบเกิร์ล
อุ้ย ยีราฟเหม็นหลีเปล่า
หลีที่แปลว่าเธอไม่กล้าพูดคำว่าออกกล้องหรอ
ไม่
หนึ่งสองสาม เอาจริงถ้าสมมติเทปนี้ยังงงว่าอีหยังวะอะไรเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี สี่ อีหยังก็เดิม ติชาพี่อยากให้ติชาแบบยืนถ่ายตรงนั้นรถชนแล้วติชากระโดดมาตรงเนี้ย
อย่าหาทำอย่าหาทำ